ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ ลูกค้านะครับเดินเดินทางมาติด p-save นะครับถึงที่เลยนะครับวันนี้นะครับเราจะติดตั้งนะครับ p-save ใส่ isuzu hi lander นะครับ isuzu hi lander นะครับใส่ด้วยกันสองตัวนะครับตัวแรกนะครับรหัสนะครับ แซด โอ นะครับ แซด โอ นะครับจะใส่นะครับตรงนี้นะครับอันนี้อุปกรณ์เรานะครับ ถอดออกเรียบร้อยนะครับ นะครับบีบตัวนะครับเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปเลยครับนะครับเรียบร้อยนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับเราจะใช้รหัสนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ แซด พี นะครับอุปกรณ์ของเรานะครับแท้นี่จะตอกคำว่า p-save ทุกอันนะครับ ตัวที่สองนะครับใส่ ตรงกรองอากาศนะครับอันนี้อุปกรณ์เราใส่บีบตัวเข้าไปเลยครับบีบตัวเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ครับเรียบร้อยครับ รุ่นนี้นะครับจะใส่ด้วยกันสองตัวพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะ ติดเครื่องนะครับ ติดสตาร์ทเสร็จไปที่ สองพัน รอบนะครับเราจะเหยียบทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการไล่ควันนะครับโดยการนะครับเบิ้ลนะครับไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาอุปกรณ์เนี่ยที่ถอดมาเนี่ยใส่ตามเดิมนะครับแล้วก็ให้ลูกค้านะครับไปลองที่ถนนจริงนะครับ p-save นะครับใส่ไปแล้วนะครับลูกค้านะต้องแจ้งลูกค้าว่าอย่าให้เหยียบเยอะนะครับเพราะว่า p-save เนี่ยเราเหยียบนิดเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราเหยียบหนักเนี่ยรถจะอืดแต่ถ้าเราเหยียบนิดเดียวเนี่ยจะมีแรงส่งนะครับของ ตัว p-save นี้นะครับก็ใครสนใจนะครับสาขาพิจิตรนะครับช่างยศ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า ช่างยศครับสวัสดีครับ